ซื้อที่มาซื้อบะบัวนะ หาเลยไปเก็บบะบัวเก่งนะ กัน นี่ฮะ เกือบจะทำยังไงนะ แล้ว โอ้ยอย่าบะบัว ไม่เยี่ยมลงมา เฮียเห็ดแล้ว เฮียออกมาเลย ว้ายตอนนู้น ก็ทางนี้ ไปทางนู้นเลยว้าย ตกแก
อ๋อขนม
ฮัลโหล
เอามือเอามือขึ้น
ใจมัน เอามาให้ เหยียบเหยียบเหยียบเลยเหยียบไม่ได้เหยียบไม่ได้เราเดินกันล้างมือ ให้มันสะอาด ไอ้ชอบชอบ ให้มันเตะ โอ้ ไปไป
ได้ว่าไอเดียได้ว่าให้เดียเด็ดเด้
เอาไปเลยที่น้ำเนี่ย
เออทางเทิงกินไปได้ปะ
บอก
เด้เดีย
ให้ใส่
นี่ตาบอกไง
ตัวไหน
นี่ให้เดียเด็ดพี่ตัวนี้พี่
ไป
ตัวลุ่มตัวลุ่ม
เดินดิ
เออ
เดิน โอ้ได้แม่ดูเด็ดไป เงิน6 7แม่วันยานเลยอ่ะยาน ยานยานเฮียยานเฮียยาน ยานดี
ไอเดียบ๊ายบายพอละบ๊ายบายอันน่าไอเดียพามาไหมสิ
เดี๋ยวจะหามาไหม เดี๋ยวที่ชมบัวก่อน
อันน่าไอเดียพามาเก็บบักบัวไหมเด้อสิ
บัว บัว เอ้ยกลับดีกว่า
ครับตัวเนาะ เรื่องบัวเนาะ
โอ้ย โอ้ย